ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอามานี่พ่อกันยามมื้อเช้ามานี่ มานี่มาทางพี่ครับมานี่ เออมาทางบัดดูบัดดู เออมาเบิ่งตลาดน้อยบัดดู เออ ตลาดน้อยเพิ่นแม่ตลาดน้อยเพิ่นแม่เห็นบ่ ตลาดชุมชน <laughs> เออมานี่พาแกดินมาเลาะตลาดมานี่ เออ เปิดตลาดชุมชนพี่น้องเลย อ่ะ เราเบิ่งยามมื้อเช้าเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เออมื้อนี้มาทางบันดูครับมื้อนี้ตลาดตลาด มาจ่ายตลาดมาเบิ่งกัน เพิ่นซื้อของในตลาดบันดู ตลาดบันดูพี่น้อง ตลาดบันดู ตลาดบันดู เออมีแม่ค้าคนก็บ่หลายเลยพี่น้อง
อ้าวว่าอยู่สิรถ
เอาแล้วหรอบ่แล้วหรอติ โอ้แม่ค้าท่านนั้นหมดแล้ว แม่ค้าท่านนี้มาใหม่
อันนี้มา
อันนี้มาใหม่มาใหม่ เออโอ้ยตลาดบันดูพี่น้องเลย คนก็บ่หลายหรอกพี่น้องคนบ่หลายปานใด เออ เออตลาดน้อยพี่
หาแรกเลยดิแม่แรก
แม่ค้าท่านนี้แม่ค้าลำไย บักลำไยก็มีดิพี่น้องเลยพี่เห็นบ่
ปลาแล้ว
ข้างนี้เป็นหมูปิ้ง
บ้านดูอีโต
ตลาด ตลาดเช้าวันศุกร์เนาะ
จ้า
เออตลาดเช้าวันศุกร์นี่พี่น้องเออแต่ว่าแม่ค้าบ่หลายปานใด เออ แม่ค้าบ่หลายก็คือบ้านเตือไทยเนาะบ้านเตือไทยจังหลายเนาะเตือไทยเนาะ <laughs> เออโอ้ ปลาส้มตลาดได้พี่น้องด้านนี้ตลาดเอาแนวเยอะน่ากินหลายดิครับพี่เออ
โพด
อืม แนวเยอะน่ากินกันหลายอยู่แนวเยอะน่ากินก็ได้คน เออ ตลาดชุมชนครับพี่น้องครับตลาดชุมชนที่บัดดู เออเออ เออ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  เออทุกอย่างสิบบาทพ่อตะกอก็เป็นจังซี่ มาเบิ่งตลาดพี่น้องเลยมื้อนี้ยามมื้อเช้า เออยามมื้อเช้าเบิ่งตลาดมื้อนี้ สวยมากเบิ่งน้ำแกง <laughs> นี่สินค้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น สินค้าชุมชนเฮา ตลาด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 บันดู เอายางเลาะตลาดพี่น้องเอ้ย เลาะมาพี่เลาะมาพี่ เลาะมาพี่ ยางเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยตลาดอยู่บันดูอีโต้ดูอีโต้บันดูอีโต้ เดี๋ยวยางมาผีซะก่อน บันดูอีโต้พี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า นี่ยามมื้อเช้าเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกปลายฝนลมหนาว เออปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเอ้ย เออคนก็เริ่มมันนั่นแล้ว ได้ได้ยางเลาะผีซะก่อน ยางเลาะมาทางนี้ซะก่อนพี่ อันนี้เป็นเพิ่นขายหมู เออขายหมูขายหมู เออมาทางนี้มาทางนี้ เบิ่งไม่ค่าทางนี้กันนะ นี่ทางนี้พี่น้องเอ้ยนี่บ่พี่ นี่ไม่ค่าทางนี้ นี่บ่พี่ ปากนางอาญาเพิ่นก็หลายยินบ่พี่ เจ๊ไหน เออมาแต่เช้าเลยตัวนี้ เออตลาดบันดูพี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าไม่ค่าก็ได้เอ้ยเอ้ย
ใช่บาท
เอ้ยรถพี่น้อง ถ้ารอเบิ่งตลาดถ้าเราเบิ่งเนี่ยอยู่ในกินผลคุณแม่ค้าก็ได้ผลลาบเป็ดก็มีพี่น้องเอ้ย เออทุกวันศุกร์นี่พี่น้องยามมื้อเช้าเด้อนี่อยู่ตลาดบันดูครับนี่ เออตลาดบันดูยามมื้อเช้า เออตลาดเช้าบ้านดู ตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ยามมื้อเช้าพี่น้อง เอ้ยเลาะมาพี่เลาะมาพี่ ไอ้พ่อนเจ้าสิเมียแล้วบ่
จ้าจะกลับแล้ว
เออเรียบร้อยแล้ว แสดงว่ามาแต่เช้าๆตัวนี้
มาพร้อมกัน
อืม ไปภาพอะไรบ่ป่าได้หลายบ่
ก็ได้อยู่
บ่
บ่หลายปานใดดอกไอ้แดง
บ่
ได้ปลามาก อันนั้นเด็ก
<laughs> ปานใดสิได้นกปานใดย้ายวะ <laughs>
เนาะ
โอ้ย เออช่วงนี้ช่วงปลา
พาคอยตลอดเลยเนี่ย
เออ
เจ้า
อีแม่ถามมานกปานใดสิได้นกเนาะวะ
อันนี้หนูเอามาเอาปิ้งกบไปดองขายปิ้งกบ
เบิ่งตลาดพี่น้องเอ้ยตลาดยามมื้อเช้า ตลาดเช้าตลาดเช้า ช่วงยามมื้อเช้าจับจ่ายตลาดพี่น้องเอ้ยพุ่น เออนี่แหละครับชีวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับนี่เป็นจังซี่นะครับนี่ เออยามมื้อเช้าก็หาซื้อแนวอยู่แนวกินไปให้ลูกให้หลานกิน เออซุมื้อผู้เฒ่า ผู้แก่ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ยามมื้อเช้าก็มาหาซื้อแนวอยู่แนวกินจังซี่แหละไปให้สู่ลูกสู่หลานกิน แต่ดีหมู่ ส่วนหลายหมู่พ่อหมู่แม่เด็กน้อยไปเฮ็ดงานกรุงเทพหมดเด้พี่น้องเลย นี่ครับเบิ่งวิถีชีวิตของคนอีสานเฮาครับเป็นจังซี่ครับนี่ ไปหาอยู่หากิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เออเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันไปตัวละมือตัวละเว้นครับพี่น้องครับนี่ ตลาดกับตลาดบ่ใหญ่เพิ่นก็พากันมาขายจังซี่แหละครับเห็นบ่ เออหาอยู่หากินไปจังซี่พี่น้อง นี่ครับชีวิตของพี่น้องชาวชนบทชาวอีสานบ้านเฮา นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า อันนี้จุดพิกัดนี่ จุดพิกัดอยู่บันดูเด้อพี่น้องเด้อนี่ตลาดบันดูครับนี่ เอออันนี้ตลาดบันดูครับ เออแนวอยู่แนวกินก็มี เอ่อแนวแนวกินของกัน พื้นพื้นบ้านนะครับแนวกินพื้นบ้านเฮาเด้พี่น้องเลย เออ ผักหญ้าขาหุ่นหน่อไม้หน่อมีปิ้งกบปิ้งปลาเป็นซั่นดิ เห็นบ่ นี่บรรยากาศครับพี่น้องครับ ที่ทางพี่ก็แม่นของใส่ของสอยของเพิ่นทางพี่ครับพี่ เออ พวกของใส่ของสอยของกิบจอบของในครัวเรือนไหม น้อยๆเนี่ย มีคือกันเดิครับพี่ เออพวก ของใส่ของสอยในบ้านในซอง มีหลายสิ่งหลายอย่างคือกันที่พี่น้องเลย อันนี้เป็นหน่อไม้ อันนี้ย่ายนิดขายหน่อไม้พี่น้องเลย อันนี้เนาะย่ายนิดขายหน่อไม้โอ้ ไม่ได้ คุณแม่นี่ไม่เอาหมดเลยนี่หน่อไม้นี่นั่นนี่เนาะ อืม หน่อไม้ หน่อไม้เรามี หน่อไม้เกิดใหม่ๆแล้วก็ซับมาดิพี่น้องเลยเพิ่น หน่อไม้กำลังงาม เอามานี่เลาะตลาดครับเลาะตลาดที่บันดูเด้อพี่น้องเด้อบันดูตำบลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดบันดูอีโต้เพิ่นเอิ้นบันดูอีโต้ นี่นี่แหละอยู่สนาม สนามบัน เอ้ยอย่างนี้สนาม ศาลาประชาคมเพิ่นนี่ละนี่นี่ศาลาเพิ่นเห็นบ่ ศาลาประชาคม นี่ เนี่ยอยู่ในกิน พี่น้องพามาเบิ่งหมูบัดนี้ ซื้อหมูซื้อหมูซื้อหมูไปก้อย ซื้อหมูไปก้อยกัน
ยักบาท ใส่บาททาง
หมูครับพี่น้องเอ้ยพี่
ก็ได้เงินสามพันหมูมาจากผมเนี่ย มัน เก็บเงินผิดหรือถือกัน
โอ้มันก็จะอะไร
จะที่ได้ ก้อนนี่ของขาดทุนเป็นพัน
มันสิขาดหลายแต่
มันซ้อนเงินผิดแล้ว
หลายคน
เออ
ราคาหมูแล้วก็ ก็ได้บัดนี้เอาเงินให้
มันโมเมนปล่อยแน่ปล่อยแน่
เออแม่ มันหัวซ้ำหัวซ้ำนี่มัน
เออมันต้องมาสองคน
เออ เอา
เพียงกิเลสก็ใส่หาใส่มือหมดเอาเรือไว้ก่อน
หมูพี่น้องไอ้ซื้อหมูไปก้อยที่บาทกัน หมูไปลาบไปก้อยที่บาทกันนะเป็นไงมึง
นั่นแหละ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีดีอากาศก็ได้ ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยฝนเศร้าตกแล้ว เมื่อวานตกบ่ลอกปอกแปกเมื่อวานนี่ โอ้มืดจังหน่อยพี่น้องไอ้ทางนี่ไหม มืดมืดมืดทางนี่ ซื้อหมูไปลาบพี่น้องเลย
เกี่ยงกระเป๋าเลย
ซื้อหมูไปลาบกินยามมื้อเช้า เป็นได้แก่จักน้อยตัวได้การตัวงามเช้าเฮา
ปาน เช้า
ซื้อเนื้อไปลาบ ลาบไปกินซ้ำนั่นนิดหน่อยเอ้ยกินหลายบ่ได้ดอกกินได้แค่อิ่ม
เนี่ยใจ
เออ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ ครับ ครับครับครับร้อยสาว
ร้อยซาวร้อยซาวครับผม
หมูสดๆพี่น้องไอ้พี่พี่เห็นบ่พี่ ต้นพี่อยู่บันดูได้พี่น้องได้ยามมื้อเช้าพี่พี่พี่เป็นขายยามมื้อเช้าวันศุกร์เอาได้แล้ว ได้เรียบร้อยแล้ว
ย่านมันบ่หวานบ่ อยากได้อยู่
หมูก็ได้แล้ว
เฮ้ยเท่ แม่ แม่ฝากไปแกง
ไอ้กินกาแฟเซเว่นตัวหน่อย กาแฟเซเว่นยังไงมาตาเหลียกเนี่ย
พี่ข้างที่เป็นหมูปิ้งหมูปิ้งหมูย่าง เดี๋ยวร้อยเศร้า
เออเศร้า
ร้อยเก้าได้ร้อยเก้า
เออ
ลูกนามาอีกเนี่ยเด้อพอ
ละ
เออ
ขอหนังมัน
แม่
จะได้ก็ได้ก็ร้อยเ
บ่บ่ขอดอกหนัง <laughs> เอาแต่เนื้อมัน ก็เรียกบักมี่ตัวนี่
เออเหลือพวกนี้นะ
อืม
ว่าบ่ได้ขายก็ได้ขายอยู่
อืมเอาไว้นี่แหละ
มันยันนี่ดีติหน่อยไอ้ได้ร้อยเก้าดีติ นะ
ตลาดพี่น้องเอ้ยพี่ยามมื้อเช้า
พูดเดียกขึ้นมาปึ้มไอ้ก็ได้ร้อยเก้า สองเป็นนั่นเอา พอนั้นจุบกี่น้องไม่สม มันเผ็ดเผ็ดคือเขาสิไก่อยู่มันบ่เผ็ด
เอาพี่น้องครับเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพอกันไหม เออสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมอได้ข้อติดตามอีกทีนึงครับ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแดงบึงพลาญชัยสองฝากไว้ในทีมรองสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องมีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับวันนี้มาตลาดบันดู อ๋อเดี๋ยวหน้าสิพาพี่น้องไปหมอได้ข้อติดตามครับเอาคลิปนี้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเถอะแม่สิบบาท กินจะกิน